สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะไปงานแต่งงานน้าชายเจคอบกันนะคะ
วันนี้จะมีข่าวดีกับครอบครัวของเราค่ะเมยาก็ยกขึ้นมาตั้งเล็กว่าลุงทำกับข้าวส่วนเจคอบก็อาบน้ำแต่งตัวล่อเหลี่ยมแล้วค่ะวันนี้จะเป็นวันแต่งงานของน้องชายแดดดีนะคะแววก็บ้านแววเนี่ยเรียกน้ำมาเลยตามใจน้องชายพ่อหรือน้องชายแม่ค่ะก็ไม่ดราม่ากันนะคะทุกคนส่วนแววก็ดับเจคอบเสร็จแล้วตัวเองยังไม่เสร็จที่ค่ะแล้วก็สิ่งที่ฉันไม่คาดคิดก็คือฉันออกมาเป็นซิววันนี้ด้วยไม่เข้าใจเลย
ให้ได้เรียนในนี้ Oh no สภาพอีแม่นะคะ เพิ่งเตือนจัดการลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนแววก็ทำเล็บตัวเองนะคะนี่ ปกติว่าจะไม่ทาเล็บมือเลย แต่อยู่อเมริกาทำเองมันประหยัดว่าทาไปทำกีฬามันแพงอะค่ะไม่ เสียดายเบียร์ก็เดี๋ยวเราไปอาบน้ำให้แม่อาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเล่กันว่าอาบน้ำเสร็จจะเป็นมันผลือ
อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะชุดเขียววันนี้ทางโลกพายทางเมซ่ามีเลยค่ะเขียวโดยไม่ได้นัดหมายคือเซอร์ไพรส์มากตอนแรกก็ เมซ่ามีว่าเมซ่ามีเธอจะใส่ชุดสีไรเมซ่ามีบอกว่าสีเขียวแววก็แบบของฉันก็สีเขียวโอ้ยใจตรงกันไม่น่าเชื่อเลยค่ะแววกับเมซ่ามีนี่มีมีอะไรตรงกันไล่ซิงมากเลยค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่พักของน้องชายสามีแล้วนะคะตอนนี้เจ้าสาวก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสวยงามตามท้องเรื่องค่ะตอนนี้เราก็จะออกจากที่พักนะเดินทางไปจัดพิธีจดทะเบียนสมรสกันค่ะเห็นหน้าเจ้าสาวไปแล้วใช่ไหมคะนี่คือเพื่อนสะพายนะคะซึ่งเป็น เอ่อว่าที่ภรรยาของน้องชายสามีว่าก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะจะเรียกว่าเพื่อนพายหรือเรียกน้องสะพายใครรู้คำที่ถูกต้องก็คอมเมนต์มาทีนะคะเรากำลังเดินทางไปรวมพิธีสมรสที่คอร์ทเฮาส์นะคะหรือว่าที่ศาลนะคะ การแต่งงานที่อเมริกาเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะแต่งตามใจชอบได้นะคะต้องมีการขออนุญาตแล้วก็มีใบอนุญาตอนุญาตให้แต่งงานนะคะจะจัดในศาลหรือว่าจะจัดนอกสถานที่ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยค่ะก็วันนี้นะคะน้องชายสามีเนี่ยก็มาแต่งงานที่ courthouse courthouse นี่อยู่ในเมืองอยู่ในออสตินนะคะคือย้ายแล้วก็หรูหรามากเลยค่ะทางเข้าเนี่ยเขาก็มีการตรวจนะคะเหมือนกับเราเดินทางไปสนามบินเลยค่ะต้องเอาเป้าเอาของทุกอย่างเนี่ยค่ะทอดแล้วก็เข้าตรงเอ่อเอ็กซเรย์นะคะเช็คความปลอดภัยทุกอย่างเลยค่ะก็ก่อนพิธีจะเริ่มนะคะน้องชายเนี่ยก็มีช่างภาพมาถ่ายรูปด้วยแววก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเท่าไหร่จากกล้องนะคะก็เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆถ่ายวิดีโอมาภายนอกมาให้ดูกันนะคะ courthouse ที่นี่เนี่ยคือยุ่งมากๆเลยค่ะที่จอดรถก็หายากนะคะพอถึงเวลานะคะก็ต้องมาตามนัดตรงเวลานะคะคนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่เขาก็มาแต่งงานแบบใส่ชุดธรรมดาชุดบ้านๆมาบางคนก็ไม่ได้แต่งชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวมาถึงก็คือมาทำพิธีจดทะเบียนสมรสแล้วก็รอได้ใบสมรสเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศก่อนที่จะเข้าพิธีสมรสค่ะแม่ยาก็ดีใจมีความสุขมากลูกชายคนที่สองก็ เป็นฟังเป็นฟ้าเลยอะนะคะแม่ยายเนี่ยแม่แม่ยายแววว่าเรียกแม่ยายนะมีลูกชายสองคนสามีแววก็เป็นพี่คนโตแล้วเวียนลบมาพูดถึงการแต่งงานทีนี้นะคะคนอเมริกันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยซีเรียสกับพิธีรีตรองเท่าไหร่เขาไม่ได้แบบว่าจัดงานหรือปาร์ตี้ใหญ่ถามว่ามีไหมก็มีเหมือนกันค่ะที่เขาจะจัดเลี้ยงยิ่งใหญ่แต่ว่าคนส่วนใหญ่เลยเขาก็เลือกที่จะแต่งงานแบบเนี้ยค่ะมามาแต่งงานที่ศาลจดทะเบียนปุ๊บก็คือถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ได้ใบทะเบียนสมรสเลยค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลานัดแล้วนะคะก็ในห้องทั้งหมดเนี่ยก็คือมีเฉพาะครอบครัวเราค่ะก็ก็มันก็คือเป็นห้องในศาลที่เขาไว้ตัดสินคดีความใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะคะก็เจ้าสาวเจ้าบ่าวก็เตรียมชุดเตรียมแหวนเตรียมทุกอย่างนะแล้วก็มีผู้พิพากษานะคะเป็นคนดำเนินพิธีต่างๆให้พูดคำสัญญาสาบานต่างๆนะคะเสร็จพิธีแล้วก็เรามารอข้างนอกแล้วก็ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยก็ไปรับใบทะเบียนสมรสนะคะก็ทีนี้เขาก็จะปริ้นให้เรียบร้อยเลยแต่ว่าตอนที่ว่าแต่งงานเนี่ยว่าต้อง มารอรับอีกสามวันข้างหน้าค่ะหลังจากนั้นเราก็กลับไปที่บ้านพักนะคะแล้วก็มาทานอาหารที่แม่ยาทำเตรียมไว้ค่ะเนี่ยค่ะมากินกับโรตีนะคะอันนี้ก็จะเป็น โรตีที่แม่ยาเตรียมมาเองเลยนะคะเป็นโรตีทำมือคือแบบ original มากๆแล้ว
นี่นะคะจะเป็นแกงไก่นะคะไก่
Right?
เคอรี่อันนี้จะเป็น มันฝรั่งกับ chickpea ถั่วลูกไก่ อันนี้จะเป็น pumpkin ฟักทองนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น spinach ผักโขม
Mine out already good.
แล้วก็ โรต
They didn't have no placeman.
ี
What's Jacob doing?
He is eating.
He with Uncle Josh. <laughs> Mm-hmm. Sometimes we think bodi, which is like string bean, but we call it bodi. It's very long. We do that and all too.
Mm. Surprising is good with pumpkin.
Huh?
The roti is good with pumpkin.
Mm, taste mm, that's what I tell you. Indians eat this nearly every day in Trinidad. I don't know how they could do it.
Let me
I cannot do it.
let me try that.
Thank you for cooking.
Welcome. Got up this morning four o'clock. So I told them I would go in the kitchen seven o'clock. By eight o'clock I was done. <laughs> Does Jamaica have a lot of Indians?
Oh yeah. Mm-hmm. Chinese.
Mm-hmm.
Yeah. Yeah, right? You found a creative place to put her phone.
And curry the pumpkin and leave, leave it like that. So it will
Because
be,
wow.
mm-hmm.
Mm.
No, I've only gotten over.